สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้วันศุกร์ที่ 13 นะคะ เรียกว่าโอ้โห
ครับ
เหตุการณ์บ้านเมืองอะไรเกิดขึ้นมากมาย <laughs> ไปดูไฮไลท์ในวันนี้ค่ะ เป็นอีกหนึ่งข่าวดีของประชาชนชาวภูฏานนะคะ
ครับ
นั่นก็คือข่าวที่ว่าเจ้าชายจิ๊กมี่นะคะกำลังจะมีพระโอรสแล้วนะคะ
ครับ
Bhutan's fifth king, Jigme Khesar Namgyel Wangchuck,
สมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคซานัมเกลวังชุกแห่งราชอาณาจักร
announced his engagement in May. Since then, he's been introducing his people to a woman he describes as warm and kind in heart and character.
ภูฏานทรงประกาศ ข่าวดีเนื่องจากในขณะ นี้สมเด็จพระราชินีเจ็ตซันเป มา ทรงพระครรภ์
At the age of 21, Jetsun Pema is 10 years his junior,
แล้ว และคาด ว่าจะทรงมี พระประสูติการพระ โอรสในอีก
the daughter of an airline pilot,
ประมาณ 3-4 เดือนข้างหน้า
fresh from her university studies in London.
นี้ คาดว่าพระโอรสซึ่งจะทรงมีสถานะเป็นมกุฎราชกุมารแห่งบัลลังก์ภูฏานจะเสด็จพระราชสมภพในช่วง 3 เดือนแรกของปีหน้านี้ซึ่งก็ถือเป็นช่วงเวลาที่ดีเนื่องจากยังอยู่ในวโรกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระราชาธิบดีจิ๊กมี่ซิงเยวังชุกพระราชบิดาซึ่งทรงมีพระชนมายุ 60 พรรษาในปีนี้ สมเด็จพระราชาธิบดีจิ๊กมี่หรือเจ้าชายจิ๊กมี่เป็นเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินแห่งภูฏานที่คนไทยรู้จักกันดีโดยพระองค์ทรงนำภูฏานเข้าสู่ยุคประชาธิปไตยและทรงสืบสานปรัชญาความสุขมวลรวมประชาชาติหรือ Gross National Happiness ของสมเด็จพระราชบิดาเพื่อให้ประชาชนของพระองค์มีพื้นฐานชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีและมีความสุขมากขึ้นด้วยค่ะ โอ้ช่วงนั้นสาวไทยที่กรี๊ดกราดมากๆเลยนะคะเจ้าชาย
จำได้ตอนนี้ท่านเสด็จมาเยือนประเทศไทยอ่ะแต่ตอนนั้นท่านยังไม่แต่งงานใช่ไหม
นี่ ใช่ ใช่แล้วตอนนั้นท่านก็ยังเป็นเจ้าชายอยู่ตอนนี้คนก็เลยจะเรียกติดว่าเจ้าชายจิ๊กมี่ซึ่งจริงๆตอนนี้เป็นสมเด็จพระราชาธิบดีเรียบร้อย
ใช่ อืมก็ congratulations ครับท่านครับ
ค่ะ